วันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างได้ร้องเพลง
ก็เดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบคุณทางงานโดสด้วยนะครับ แล้วก็ทาง Lazada Last Look นะครับผมที่พาพวกเราทั้ง ห้า คน LAZ one มาร่วมงานก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากๆใช่ไหมวันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้ร้องแล้วก็ได้เดินแบบไปด้วย
ใช่
ใช่เรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆของพวกเราทั้ง ห้า คนเลยก็ว่าได้ฮะแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นได้มาเจอกับพี่ๆนางแบบนายแบบรวมถึงแบบศิลปินนักแสดงในวงการด้วยครับ
ครับ ใช
ก็
่
ดีใจมากๆเลยครับ
ครับผม
ซ้อมกันมานานไหมคะเด็ก
ซ้อมกันนานไหม เราไม่ได้ซ้อมเลยครับ
ไม่ได้ซ้อม
เพราะว่าด้วยความที่ blocking หรือว่าอะไรโชว์ต่างๆ มันเป็นแบบว่า
Run through หน้างาน
เออ เรา run through หน้างานก็เลยเราซ้อมกันหน้างานเลยใช่
ๆจะบอกว่าตัวเอง professional แล้วใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
professional แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ professional แต่ว่าคือเราต้องตามของ show director ด้วยครับ แล้วก็มันเป็นทางที่ทางทาง Lazada แบบว่าติดต่อมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปตามทาง show director มีมีแค่วัน blocking ก็คือวันนี้วันเดียวนั่นเองก็เลยต้องตามไปใช่
ใช่ใช่ครับ
แล้วโชว์ออกมานี่คือเป็นยังไงคะได้ดังใจกันไหมเอ่ย
ก็ enjoy นะ สนุกไหมโชว์สนุกไหม
Enjoy
สนุกครับ
สนุกมาก
สนุกครับ
รู้สึกว่าได้ทำอะไรอย่างที่เป็นต่อบอกได้ทำอะไรในสิ่งที่ใหม่กับพวกเราทั้ง ห้า คนเหมือนกันเดินแบบแล้วก็ได้โชว์ไปด้วย รู้สึกดีใจที่ได้ perform นะครับผม
จริงๆอ่ะผมอ่ะชอบดูของต่างประเทศมาก
อ่า
จริงๆแล้วผมแบบใฝ่ฝันที่อยากจะมาแบบมาร้องอย่างนี้จริงๆนะเออใช่
อ่าใช่เป็นศิลปินที่ได้ร้องเพลง
ใช่ครับร้องเพลง
แล้ววันนี้ได้ทำมันแล้วรู้สึกดีใจใช่ปะ
รู้สึกดีใจครับรู้สึกตื่นเต้นด้วยนะฮะ
อ่า อืมใช่ครับ
แต่ละคนมีการแบบว่าโพสท่ากันเองในกระจกกันขนาดไหนคะ
อะไรนะครับ
แต่ละคนมีการแบบว่าแอบโพสท่ากันเองในกระจกกันขนาดไหน
ก็ไม่มี
อ๋อ
ไม่เลยฮะ
เตรียมเตรียมความพร้อมมาเยอะมาก
อ๋อ
แต่ว่าตอนจริงก็คือเดินเลย
เพราะว่าใช่ เพราะว่าจริงๆก็คือแบบว่าเราเรามาในฐานะแบบโชว์ปิดเขาบอกว่าให้เดินเร็วๆเราก็เร็วเลยแล้วก็
อ่า
หันเลย
หันแบบรวดเร็วมาก
ใช่
ตอนแรกผมคิดว่าเยอะมากนะผมจะกะจะแบบ
เออ นี่จะลงไปนั่งด้วยนะ
ความเป็นจริงความเป็นจริง
และความเป็นจริงก็คือ
<laughs>
กลัวเขาว่าว่าแบบเอ้ยเดินแบบไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำตามที่เขาบอกไปก่อนนะครับ มือใหม่
อ่าถามถึงงานของเราหน่อย ตอนนี้มีอะไรยังไงบ้างคะ
อัปเดตเหรอครับ
งานของพวกเราอัปเดตหน่อยตอนนี้มีอะไรยังไง
อ่าอัปเดตหน่อยละกันงานพวกเราตอนนี้
อ่า
เดี๋ยวจะมีปล่อย cover
ฮะ
อ่า cover วันอาทิตย์นี้นะครับผมเป็น cover เพลงสนุกสนุกน่ารักน่ารักให้ได้ฟังกันอีกเพลงหนึ่งแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีแบบเดี๋ยวมีคอนเทนต์ต่างๆมาอีก
ใช
ใช่ครับผมแล้วก็มีคอนเสิร์ตนะครับผม
่
เดือนตุลา
คอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตรวมของพวกเรานะครับผมมีศิลปินมากหน้าหลายตาเลยนะครับ
ใช
T-Pop ทั่วทั้งวงการเลยนะครับผมก็จะมีอ่า
่
T-Pop X อ่า T-Pop Festival นะครับผมแล้วก็จะมี
แล้วก็มีออโต้ป๊อป
Auto Pop นะครับผมแล้วก็ Japan Expo ครับ
ครับผม
เวทีใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเวทีใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเราเตรียมอะไรยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้แต่ละคนค่อนข้างเตรียมตัวเยอะครับผมอ่ะอย่างผมเองก็ตอนนี้เรียนไปด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบฟิตร่างกายแบบจริงจังมากสี่ สี่วันต่ออาทิตย์ แบบที่หายไปก็คือออกกำลังกายแบบล้วนๆเลย
ใช
นะครับผมแล้วก็เริ่มผมเริ่มกลับมาฝึกร้องเพลงเพิ่มแล้ว
่
เพราะว่ามันจะต้องไปในสเกลที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ต้องแบบมันมันเหมือนแบบมันต้องลดความตื่นเต้นลงเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวให้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เราเตรียมตัวเต็มที่อยู่แล้ว เรียกว่าเป็นเป็นเวทีที่เรารอคอยด้วย
ใช
ครับผ่ มแล้วก็มีการแบบของเจลก็จะเป็นหา inspiration แบบโชว์ใหม่ๆ เพื่อเอ่อ performance ใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับผม
ครับผม
แต่ละเวทีมันจะมี ความแตกต่างกันยังไงบ้างคะความพิเศษแต่ละเวที
ความพิเศษของแต่ละเวทีก็คือเรียกง่ายๆว่ารอดูนะครับผมรอดูโชว์ของพวกเรา
เราดูเพราะว่ามันเราทำโชว์ค่อนข้างใหม่ เพราะว่าอันนี้มันก็ต้องแบบเรามีรอบนี้เรามีโชว์
ใช่
director เลยอะไรอย่างเงี้ยครับเรา
ใช่ครับผม รอดูนะครับ
สนุกแน่นอน
ใช่ครับผม
อ๋อเพลงประกอบเพลงประกอบละครใช่ไหมฮะ อ๋อเพลงประกอบละครนะครับก็ เป็นยังไง
รักในวันที่ฝนมา
กระแสเหรอ อ๋อกระแสตอบรับถือว่าค่อนข้างดีนะครับก็
ใช่ครับ
ดีมาเรื่อยๆเลยนะครับก็ชอบมากพี่ผมเห็นพี่ชอบมากผมก็ดีใจแล้ว
อืม เออใช่ชอบชอบชอบดีครับ
ก็อย่าลืมไปฟังกันเยอะๆนะครับเพลงรักในวันฝนมาครับ
รักในวันที่ฝนมาอ่ารักใน
ใช่ฟ้าในคืนฝนฉ่ำ
ไม่ใช่
ฟ้าผ่าดังเปี้ยง
เออนั่นแหละครับ
อ่าประมาณนี้ครับ
ต้าห์อู๋ ฉีดโบท็อกซ์มาตอนนี้โอเคหรือยัง
ก็วันนี้ต้องบอกว่า ก็พยายามยิ้มให้น้อยที่สุด เพราะว่าเวลาเรายิ้มเยอะๆมันแบบ มันตึงเนาะพี่เนาะ เวลาเนี่ยอย่างกล้องบนผมก็พอมองอย่างนี้เริ่มมาแล้วแฟนคลับบอกว่าให้นวดเยอะๆ เรายิ้มอะไรอ่ะ
ฮะ
เรา
ไม่เราเป็นอาบน้ำร้อนให้มันคลาย
อ๋อเราต้องเอาเป็นเหมือนกันเหรอ
ไม่เป็นไม่เป็น คลายหมดแล้ว
ครับ
เพิ่งกลับมาจากเกาหลี
กลับมาจากเกาหลี
อ๋อครับผมก็เป็นการไปพักผ่อนแล้วก็ไปทำงานด้วยครับผมนะครับผมเป็น โปรเจกต์นิดๆหน่อยๆครับผมแบบว่าไม่ไม่ได้แบบไม่ได้แบบใหญ่อะไรมากนะครับผมก็
เป็นหนึ่งในการหา inspiration
เป็นหนึ่งในการหา inspiration ของการของการทำวงของพวกเราด้วยของการเขาเรียกว่าหาอะไรใหม่ๆเข้าตัวเพื่อให้ งานหลังจากนี้มีอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วย เอ่อคือช่วงที่เจลไปเจลช่วงนี้เจลไปจะเจอแบบเพลงเพลงใหม่ๆ แล้วก็เจอวัฒนธรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่วงที่เราห่างหายจากเกาหลีไปนานช่วงสองปีอะไรเงี้ยพอไปเกาหลีแล้วก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะจนแบบโอเคเราเราพอมีอะไรใหม่ๆเข้าในหัวแล้ว
มันแล้วมันแล้ว
ได้ขนมมาด้วย
ได้ขนมมาด้วยให้เพื่อนด้วย
น้องๆอิ่มท้องเลย
อิ่มท้องด้วยไอ้ตวง
อะไรนะฮะ
ทรายแฟนทราย
ก็เดี๋ยวต้องรอดูดีกว่า เพราะว่าปลายเดือนนี้เรามีงานที่เราจะได้พบเจอกันใกล้ชิดแน่นอนอ่าปลายเดือนหน้าสามารถติดตามได้ที่
ติดตามได้ที่
LAZ one Official ใช่ไหม
ใช่ครับผม LAZ one Official ครับ
โอเค อ่ะมีคนโยกแล้วเนี่ยขวามือผมเนี่ยก็คือดนตรีมันมันมาก
มันหนุกมากฮะคือไม่คือตอนนี้เราไม่ได้เอาเดี๋ยวตากล้องถ่ายแล้วก็อยู่เงี้ย
มันหนุกมาก คือกล้องสั่นไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าโยกไปด้วย
พี่ข้างล่างนั่งบีบอยู่เงี้ย
อ๋อ
ในอีเวนท์ที่จะได้พบกับเลเซอร์ค่ะ นอกจากนอกจากแฟนไซน์เขากลับมาแล้วว่ามีเตรียมความพิเศษอะไรให้อีกเป็นพิเศษไหมคะ
อันนี้ต้องรอติดตามเพราะว่าถ้าเราบอกไปมันจะเป็นรายละเอียดที่ไม่น่าตื่นเต้น
มันจะไม่พิเศษแล้ว
เออมันจะไม่พิเศษแล้ว เพราะฉะนั้นต้องรอติดตามกันที่
LAZ one Official ครับ
อ่า
นอกจากว่าเจอแฟ fansign แล้วเนี่ย พวกเรามีอยากจะทำอะไรกันอีกไหมเอ่ย
อ๋อนอกจาก fansign อยากจะทำอะไรกันอีก
จริง ๆ มันมีคอนเทนต์มากมายในตารางงานของพวกเรา แต่ว่าแบบตอนนี้มันยังไม่สามารถพูดออกไปได้อ่า
อ่า ใช่ใช่ครับผม ต้องรอกันติดตามกันต่อไปให้เป็นเรื่องของอนาคต
แต่
อ่า
เพราะว่าถ้าเราบอกหมดอนาคตก็ไม่ตื่นเต้น
อ่าเรียกว่าเป็นคอนเทนต์
อ่า
ใช่
ที่ทุกคนสามารถตั้งตารอคอยได้
ใช่ครับผม
แต่ว่าสำหรับผมว่าสิ่งที่อยากทำมากที่สุดตอนนี้ผมว่าเต้น
อ่ะ
ไป
แสดงว่าเดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จแล้วจะเข้าไป dance กันแล้วใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะอนุญาตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่เข้าไปนั่นคือมา
มาครับ
มาแน่
แน่มา
แน่มา
ฝากพวกเราหน่อย
อ่ะฝากหน่อยไดมอนด์
ครับผม
ฝากหน่อย
อ่าฝาก
ครับผมก็ฝากฝากพวกเราด้วยนะครับผมอ่าสามารถสามารถไปดูพวกเราได้นะครับ
last one
ชื่อว่า LAZ one Official นะครับผม
ทุกแพลตฟอร์ม ใช่ไหม
พี่พูดได้ไหม
อ่าโอเค
พูดได้ไหมโอเค
ก็อย่าลืมนะครับผมฝากเอ็นดูพวกเราทั้ง ห้า คนนะครับผมกับพวกเราวง LAZ one นะครับผมฝากเอ็นดูพวกเรานะไปติดตามได้ที่ LAZ1 Official นะครับทุกทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter นะครับผม ไอ จี TikTok นะครับผมมาครบทุกแพลตฟอร์ม
ครับผม
สำ
ติดตามเราด้วยนะครับ
สำคัญมาก ๆ อย่าลืมฝากบทเพลงของพวกเราไว้ด้วยนะคะ
อ่า
ทั้ง Last Kiss Taste Me นะครับ สามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่ง แล้วก็จะสามารถดู เอ็ม วี ได้ที่ YouTube LAZ1 Official นะครับ
ใช่ครับ
ยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกเราห้าคนด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
อ่าขอบคุณมากเลยครับ
โยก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 
ครับผม
Yeah.